เพื่อนแม่นางใช่ไหมครับ
เป็นเพื่อนของแม่นางใช่ไหมครับ แล้วอยู่ข้างในเยอะแยะเลยที่ผมเข้าไปรอบนั้นผมเห็น ใช่ไหม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับพี่ๆผมจะ กลับไปหาแม่นางตะเคียนอีกครั้งนะ ก็ เมื่อเช้านี้เนี่ยพี่ดาได้มานะครับ แล้วก็เจอแม่นางเนี่ย ได้พาเพื่อนเนี่ยออกมาด้วยนะครับผม ก็วันนี้เนี่ยผมจะลองไปดูนะครับ เป็นอย่างที่พี่ดาพูดหรือเปล่านะครับ ก็ ผมมาทุกทีเนี่ยผมจะเจอแม่นางเนี่ยออกมาคนเดียวนะ ก็ที่พี่ดามาเนี่ยเจอแม่นางเนี่ย พาเพื่อนออกมาด้วยนะครับ พี่นาบอกว่าสวยมากเลยนะครับพี่ๆ นะครับผม ก็ตอนนี้ผมก็ได้เดินมา ถึงทางเข้านะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะต้องเดิน ลงไปข้างล่างอีกนะครับพี่ๆ ก็ต้องบอกเลยนะว่าเช้านี้เนี่ยอากาศดีมาก แล้วก็ลมเนี่ยมาตลอดเวลาเลยนะครับผม นะอากาศเย็นมากเลยนะที่นี่ นะครับ ทุกคนก็โอเคครับพี่ๆเมื่อวานนี้ผมได้นำ ชุดไทยเนี่ยไปให้แม่นางแล้วนะครับผม ก็แม่นางเนี่ยชอบมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะ เดินทางไปเลยดีกว่านะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ขอคนละ1ไลค์นะครับ1แชร์1ติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปด้านในกันเลยครับผมไป นี่นะครับพี่ๆก็ เป็นทางเข้านะครับ ที่เราจะต้องเดินเข้าไปนะครับ ไม่รู้ว่าแม่นางเนี่ยจะ พา เพื่อนออกมาด้วยหรือเปล่านะ ก็เห็นพี่นะบอกว่าแม่นางพาเพื่อนออกมาเนี่ย เพื่อนแม่นางเนี่ยสวยมากทุกคนผิวขาวเลยนะครับ ทีแรกเนี่ยผมก็จะไม่มานะพี่นาเนี่ยก็ลองบอกให้ผมมาดู นะครับ ก็เลยมาดูนะพี่ๆ โห ทุกคนดูลม ลมนี่คือแบบ แรงมาก ลมมาตลอดเวลาเลยนะครับ โหทุกคนดูต้น โอ้ย ลมแรงมากเลยนะพี่ FC โห นี่นะถึงต้นไทรแล้วนะครับ ทุกคน ตรงนี้เหมือนมีกระต๊อบด้วยนะครับ เพิ่งสังเกตนะเนี่ย มันมีกระต๊อบอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปดูนะพี่ๆ คือว่าเราผมมาทุกทีผมไม่เจอเลยนะ รกมากทุกคน โอ้แล้วก็ลมเนี่ย คือแรงมากเลยนะครับ โอ้ มันมีแค่เก่านะครับ น่าจะสร้างไว้ละนานแล้วนะพี่ๆ ผมเพิ่งสังเกตเจอนะ เพราะว่ามันมีใบไม้ ต้นหญ้าเนี่ยบังนะครับ ที่ผมมาที่ผมไม่เจอก็เพราะว่าใบไม้หญ้าบังนะ ทุกคนดูดิ ใบไม้หญ้าเนี่ยขึ้นเยอะมาก อาจจะเป็นพวกชาวบ้านเนี่ยมาสร้างไว้ก็ได้นะครับตรงนี้ นะพี่ๆ โอ้ยแต่ว่ายังแข็งแรงอยู่นะ เราเขย่า ไม่ขยับเลยอะ แบบแข็งแรงมาก นะครับ ไม่รู้ว่าใครมาสร้างตรงนี้นะพี่ๆ ดูแล้วเก่ามาก ไป ไม่น่าเชื่อนะว่าจะมีอยู่ตรงนี้ด้วย รกมากตรงนี้ ก็ที่ผมไม่เห็นนะเพราะว่ามันมีใบไม้เนี่ยบังนะครับนี่ เจอไหมเราต้องสังเกตดูนะถ้าเราไม่สังเกตเราก็คงไม่เจอนะครับ ผมก็เห็นอะไรนูนๆนะก็เลยเข้าไปดูนะ ก็เป็นศาลาเก่า นั่นเองนะ นี่เลยนะครับ ชุดที่ผมมาให้เมื่อวานก็ยังอยู่นะพี่ๆ เดี๋ยวผมเนี่ยจะมานั่งรอดูนะว่า แม่นางตะเคียนเนี่ยจะออกมาหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะพาเพื่อนเนี่ยมาด้วยหรือเปล่านะ ที่พี่ดามาเมื่อเช้านี้เนี่ย พี่ดาเนี่ยเจอนะครับ มีเพื่อนเนี่ยมาด้วยนะ เพื่อนของนางนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องรอตรงนี้นะ จะนั่งรออยู่ตรงนี้นะครับพี่ๆ ไม่รู้นะว่าเราจะเจอกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะไปเรียกให้แม่นางออกมานะ โอเคนะครับพี่ๆ ก็ผมเนี่ยได้ทำการขอเรียบร้อยนะ น้ำเนี่ยก็เริ่มแห้งหมดแล้วนะครับตอนนี้ อากาศที่นี่หนาวมากทุกคน มันไม่ได้หนาวธรรมดานะ อากาศมันเย็นอะ โอ้ย ลมนี่คือแบบมาไม่หยุดเลยนะครับ ลมมาไม่หยุดเลยนะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยมานั่งรอกันเลยดีกว่านะครับ ก็รอดูนะว่าแม่นางจะพาเพื่อนเนี่ยออกมาด้วยหรือเปล่านะครับ พี่นาเนี่ยบอกว่านางเนี่ยพาเพื่อนออกมาด้วยนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวมานั่งรอกันเลยดีกว่านะครับ รอดูว่าจะเจอหรือเปล่านะ ตอนนี้นะครับพี่ๆ FC ผมได้นั่งรอได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยยังไม่เจอที่แม่นางเนี่ยจะออกมาเลยนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าแม่นางเนี่ยจะได้ยินผมหรือเปล่านะครับ ก็ผมรอแม่นางเนี่ยนานแล้วนะพี่ๆ ก็ตอนนี้บรรยากาศเนี่ยดีมาก เฮ้ยทุกคน แม่นางเนี่ยออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าผมเจอแม่นางเนี่ยออกมาคนเดียวนะพี่ๆนะ แม่นางสวัสดีครับ แม่นางยืนอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ทุกคน แต่ว่าแม่นางเนี่ยออกมาคนเดียวนะครับ ทุกคนได้ยินเสียงเดินไหม โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไปคุยกับแม่นางนะ ทำไมแม่นางออกมาคนเดียวผมก็ไม่รู้นะ ที่พี่ดามาเนี่ย พี่ดาเนี่ยเจอแม่นางเนี่ยพาเพื่อนออกมาด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองเข้าไปคุยดูนะครับ
เจ้ามาทำอะไร
อ๋อผมอยากจะมาเจอเพื่อนแม่นางไงเพราะว่าเมื่อเช้านี้พี่ดาวใช่ไหมมาแล้วแม่นางได้พาเพื่อนออกมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วไหนเพื่อนแม่นางอ่ะ
เดี๋ยว
อยู่
ข้าไปเรียกให้นะ
อ๋ออยู่ข้างในใช่ไหมครับ
ใช่อยู่ข้างใน
ก็ผมมานี่รบกวนแม่นางหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
อืมแล้วแม่นางจะพาเพื่อนออกมากี่คนอ่ะ
คนเดียว
คนเดียวใช่ไหมครับโหพี่ FC คือแบบลมเนี่ยแรงมากเลยนะครับ
เดี๋ยวข้าพาเพื่อนเจ้าออกมานะ
อ๋อจะไปตามเพื่อนออกมาใช่ไหมครับได้ครับเดี๋ยวผมนั่งรอตรงนี้นะนานไหมครับ
ไม่นะ
โอเคนะครับพี่ๆแม่นางจะเข้าไปตามเพื่อนของแม่นางออกมานะครับ เข้าไปแล้วนะทุกคน ลมนี่คือแบบแรงมากเลยนะครับ เฮ้ย แม่นางจะพาเพื่อนออกมาด้วยนะ อันนี้เพื่อนแม่นางใช่ไหมครับ
ใช่
โห ทำไมผิวขาวมากเลยอะ นี่แม่นางก็พาออกมาครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมครับ
ครั้งที่สอง
อ๋อ ครั้งที่สองแล้วใช่ไหม โห พี่ FC นี่นะแม่นางเนี่ย พาเพื่อนออกมาแล้วนะครับ
ผมจะเข้าไปคุยนะ เรา อันนี้เป็นเพื่อนของแม่นางใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วอยู่ข้างในอีกเยอะแยะเลยที่ผมเข้าไปรอบนั้นผมเห็นนะ ใช่ไหม
ใช่
โอ้โหทุกคน คือแบบผิวเนี่ยคือขาวมากเลยนะครับ เต๋ออี อ๋อ ก็ เมื่อเช้านี้พี่ดามาทำไมอ่ะ
ไม่ ไม่หา
อ๋อมาเที่ยวหาใช่ไหมครับ แล้วก็น้ำของกินมาด้วยใช่ไหม
ใช่
อืม โอ้ไม่น่าเชื่อนะว่าเพื่อนแม่นางเนี่ยจะสวยนะครับ แล้วก็ผิวนี่คือขาวมาก แล้วเพื่อนๆที่อยู่ข้างในอ่ะออกมาไม่ได้เหรอครับ
ใช่
ก็ เพื่อนนางเนี่ยอยากจะออกมาใช่ไหมครับเนี่ย ก็เลยแม่นางพาออกมาใช่ไหม
ใช่
โอ้ทุกคนก็ได้เจอเพื่อนแม่นางเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ทุกทีที่ผมมาเนี่ยผมเนี่ยจะไม่เจอแม่นางพาเพื่อนออกมาแบบนี้นะ แต่วันนี้เนี่ย พาออกมาให้เห็นเต็มๆเลยนะครับ ก็แม่นางพาเพื่อนออกมาด้วยนะ อันนี้คือเพื่อนใช่ไหมไม่ใช่ พี่น้องใช่ไหมครับเป็นเพื่อน อ๋อเป็นเพื่อนของแม่นางนะครับพี่ FC ก็ เดี๋ยวรอบหน้าถ้าผมมาใหม่เดี๋ยวผมจะนำของกินมาให้นะ วันนี้ผมรีบมาไงผมไม่ได้เตรียมมาเลยอ่ะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่โกรธกันไม่เป็นไรใช่ไหมครับโอเคนะครับ
ไม่เป็นไร ใช่
ก็เดี๋ยว พี่ตั๊กเนี่ยอาจจะมานะ ก็เดี๋ยวผมอาจจะพาพี่ตั๊กเนี่ยมาด้วยได้ไหมครับ พาพี่ชายผมมาเพราะพี่ชายผมเนี่ยก็อยากจะเจอ แม่นางเหมือนกัน ก็ อันนี้แม่นางจะกลับเข้าไปหรือยัง เดี๋ยวจะกลับเข้าไปแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะ ไม่รู้ว่าพี่ดาเนี่ยจะมาอีกหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะมาขอเลขเด็ดอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ รอหวยใกล้ออก ได้ใช่ไหมครับ เสียงอะไรอ่ะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรไหม คือเสียงอะไรอ่ะ
เสียงคนข้างใน
อ๋อ เสียงคนข้างใน มันเสียงแบบ เสียงคล้ายๆกับนกร้องอ่ะทุกคน น่าจะเป็นเพื่อนน้องข้างใน โอเคผมจะไม่มารบกวนแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะกลับแล้วนะผมมารบกวนแค่นี้นะ เลยใช้นาเดี๋ยวบ่หนึ่งสามใช่ มาเดี๋ยวบางนะ โอเคเดี๋ยวผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวรอบหน้าถ้าผมมาเดี๋ยวผมจะนำของมาให้ นะครับผม
แม่นางเนี่ยกลับแล้วนะทุกคน ลมนี่คือแบบมาตลอดเวลาเลยนะครับพี่ๆ แม่นางกลับไปแล้วนะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็ จะนั่ง สักพักหนึ่งนะแล้วก็ผมก็จะ เดินทางกลับแล้วนะครับ ผมอยากจะนั่งชมบรรยากาศกันนะเพราะว่าที่นี่เนี่ยลมดีมาก แล้วก็บรรยากาศเนี่ยดีมากเลยนะครับผม นะเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะเดินกลับแล้วนะครับ โหน้ำเนี่ยเริ่มแห้งหมดแล้วนะพี่ FC นะฝั่งนู้นก็น้ำก็เริ่มแห้งเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยว ผมจะนั่งพักก่อนนะจะนั่ง ชมบรรยากาศ นะครับเพราะว่าที่นี่อากาศเย็น นะครับผม โอเคครับพี่ๆ คือลมเนี่ยมาไม่หยุดเลยนะครับพี่ๆมาตลอดเวลาเลยนะนี่ ลมเนี่ยอากาศดีมากเมื่อกี้ผมก็ได้นั่งได้10 นาทีนะครับนั่งชมบรรยากาศได้10 นาทีก็เลยอุ๊ย ตัวอะไรวะทุกคน อ๋อกิ้งก่านะครับ ตกใจนะนึกว่าเป็นตัวอะไรนะครับที่ไหนได้เป็นกิ้งก่านะ โทนนี้เสียงไหม มีเสียงคนคุยกันด้วยนะ ก็ วันนี้ ก็ได้เจอ แม่นางเนี่ยพาเพื่อนออกมาหาด้วยนะครับ ก็ได้เจอเป็นบุญตาเลยนะ ปกติเนี่ยแม่นางเนี่ยจะออกมาได้เพียงตนเดียวนะครับผม แต่ว่าวันนี้แปลกมาก แม่นางพาเพื่อนออกมาด้วยนะครับ ก็ที่นี่ไม่ห่างไกลจากหมู่บ้านคนเท่าไหร่นะครับพี่ FC อากาศเย็นนะขนาดมีแดดไม่ร้อนนะครับ ไปรอบหน้าถ้าผมมาผมก็จะ นำของเนี่ยมาติดไม้ติดมือนะเพราะวันนี้ผมรีบมานะครับต้องขออภัยพี่ FC จริงๆนะครับผม นี่ตรงนี้ก็มีเหมือน รอยคนเดินเหมือนกันนะครับ รกมากนะตรงนี้ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางกลับกันเลยดิเฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคนเดิน ตามผมนะครับ เมื่อกี้พี่ได้ยินไหม นี่ นะทุกคนได้ยินไหม ผมยืนนิ่งแล้วนะ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคนเดินตามผมจริงๆนะ ไม่รู้ว่าในกล้องได้ยินหรือเปล่านะครับ ไป เดี๋ยวเรารีบเดินทางกลับกันเลยดีกว่านะพี่ๆดูว่าแม่นางตามผมมาหรือเปล่าต้องดูด้วยนะครับ น่าจะไม่ใช่แม่นางนะ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคนเดินจริงๆ ไปตัว รีบออกจากที่นี่กันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับผมได้เดินออกมาจาก ถนนแล้วนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเสียงคนเหมือน มีคนเนี่ย พยายามเดินตามผมมาด้วยนะครับ แต่ผมหันไปนะผมไม่เจอใครเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่าหูผมเนี่ยจะฟาดหรือเปล่านะครับ นี่ก็เป็นทางที่ผมเนี่ยจะต้องเดินกลับนะครับ จริงๆเราก็ขับมอเตอร์ไซค์มาได้นะ แต่ว่าผมเนี่ยเลือกที่จะเดินมานะครับ เนื่องจากถ้าผมขับมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยยางเนี่ยมีสิทธิ์รั่วเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่า มีหนามเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผม เมื่อกี้เหมือนผมเจอใครแวบๆนะครับ แอบมองผม ก็โอเคทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะครับ ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ ผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ไม่น่าเชื่อนะวันนี้เนี่ยแม่นางเนี่ยจะพาเพื่อนเนี่ยออกมาด้วยนะครับ ก็ผิวเนี่ยขาวสวยมากเลยนะครับพี่ๆนะครับ โอเคทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ